รัฐบาลสหรัฐไฟเขียวให้บริษัท Qualcomm ทำธุรกิจกับ Huawei ได้แล้ว จากนี้ไป Huawei จะได้ใช้ชิป Snapdragon แล้วครับ เฉพาะรุ่น สี่จี คุณผู้ชมครับ ผมอ่านข่าวนี้นะฮะเช้าวันที่ สอง มิถุนายนนะครับ เนื่องจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเนี่ยมีข่าวมาว่า อันนี้ต้องเล่าย้อนนิดนึงนะ คือย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่บริษัท Qualcomm เขาได้ยื่นอุทธรณ์ต่อรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับว่าขอที่จะทำการค้ากับ Huawei ได้ไหม คือจะขายชิป Snapdragon ให้กับ Huawei นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาเนิ่นนานมากประมาณเกือบ แปด เดือน ขึ้นส่งขึ้นศาลวิเคราะห์พิจารณาคดีความกันตั้งนาน จนกว่าจะออกใบอนุญาตให้ได้นะครับ และเมื่อวานวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ Huawei ก็ได้ออกมาประกาศข่าวผ่านทาง Huawei Central นะครับว่า ตอนนี้เราได้ใบใบอนุญาตแล้วรัฐบาลสหรัฐได้ออกใบอนุญาตให้ Huawei ทำการค้ากับบริษัท Qualcomm ได้แล้ว งั้นหมายความว่า Qualcomm จะสามารถขายชิป Snapdragon ให้กับ Huawei ได้นะฮะ Huawei ก็เตรียมแถลงข่าวเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขา plan เอาไว้แล้วนะครับว่าวันที่ สอง มิถุนายนคือวันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นวันที่ Huawei เปิดตัว Harmony โอ เอส เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งผมมาใจร้อนผมเอาข่าววันที่ หนึ่ง มาอ่านวันที่ สอง ก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่อง Harmony โอ เอส เปิดมาหน้าตาเป็นยังไง จะยังมีไส้ในเป็น Android Open Source หรือไม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง แต่เรื่องนี้น่าตื่นเต้นนะฮะ เพราะว่า พอ Qualcomm สามารถขาย Snapdragon ให้ Huawei ได้ เรื่องของเรื่องก็คือ Huawei ก็เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเลยนะครับ เขาบอกว่าอูมีหลายตัวมากนะครับ อย่าง MatePad Pro สอง นี่แท็บเล็ต MatePad Pro สอง ตัวนี้นะครับ จะได้ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นี่ แต่เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ สี่จี นะครับ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าในใบอนุญาตที่รัฐบาลสหรัฐอนุญาตให้ Qualcomm ทำการค้ากับ Huawei มีวงเล็บว่าขายได้เฉพาะชิปเซ็ตที่เป็นเทคโนโลยี สี่จี เท่านั้น โอ้โห เจ็บปวด คืออนุญาตก็ไม่ได้อนุญาตแบบเปิดไฟเขียวเต็มตัวนะ มีแทงกั๊กด้วย โอ้โห สุดยอดมาก แล้ว Snapdragon อย่าง Qualcomm เนี่ย ก็บาจี้นะ คือตัว แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันเป็นชิป ห้าจี Qualcomm ก็บ้าจี้ทำ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แต่เป็น สี่จี ใส่โมเด็มอ่ะ ถอดโมเด็มออก ถอด เอ็กซ์ หกสิบเอ็ด เอ็กซ์ หกสิบ ออก แล้วใส่โมเด็มตัว สี่จี เข้าไปแทน แล้วก็เอามาขายให้กับ Huawei เออ เอากับเขาสินะฮะ Huawei บอกเอา สี่จี ก็เอานะฮะ เพราะว่ามันยังมีผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์ของ Huawei นะครับ ที่อยากจะได้ชิปเซตจาก Snapdragon มาใส่ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก สมาร์ทวอช สมาร์ทโฟนนะครับ อย่างสมาร์ทวอชก็จะมีรุ่น สาม ซีรีส์ออกมานะครับ มีสมาร์ททีวีด้วยนะครับ และสมาร์ทโฟนอย่างพวกรุ่น Nova แปด นะครับ ก็จะมา Mate สี่สิบ จะกลับมาขายอีกครั้งหนึ่ง โดยเป็นชิปเซต Snapdragon ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ยังเป็น สี่จี อยู่นะฮะ รวมไปถึงตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวน่าจะเปิดตัววันนี้ไปเลยมั้งผมไม่รู้เขาเปิดตัวรวดเดียวหรือเปล่านะรอดูข่าวหลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะเอ่อ พี ห้าสิบ Series อ่า พี ห้าสิบ Series เนี่ยจะมีทั้งรุ่น ห้าจี และรุ่น สี่จี ซึ่งแน่นอนนะครับในข่าวเนี้ยเขาบอกเอาไว้เลยว่า พี ห้าสิบ Series เนี่ยจะได้ Snapdragon แปดแปดแปด เลย แต่เป็นโมเด็ม สี่จี อ้าวงงสิ <laughs> งงเลยซึ่งตอนแรกผมก็เอ๊ะแล้วมันจะได้เหรอคนจะโอเคเหรอคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่งคนไทยอาจจะชอบก็ได้เนี่ยน้องๆที่กำลังนั่งเม้นต์กันอยู่เนี่ยนะฮะกำลังเม้นต์อยู่ใต้คลิปผมเนี่ยผมว่าน้องๆเหล่านี้ถูกใจ เพราะอะไร มันมีข้อแม้เดียวถ้าสมมติ Huawei เปิดตัว พี ห้าสิบ ใส่ Snapdragon แปดแปดแปด แต่เป็น สี่จี แล้วราคาไม่แพงมากอ่าปัจจัยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยพวกที่เม้นๆอยู่ถูกใจไหม <laughs> ราคาไม่แพงมาก คนไทยอาจจะชอบก็ได้โดยเฉพาะเด็กๆที่เล่นเกมเด็กๆที่เล่นสมาร์ทโฟน อยากจะได้ประสิทธิภาพกราฟิกพลังประมวลผลระดับ Snapdragon แปดแปดแปด แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ห้าจี เลยเพราะว่ายังใช้แบบเติมเงินเติมเน็ตเป็นวันๆอยู่ใช่ไหมฮะก็อยากจะ happy กับ สี่จี เล่นได้อุ้ยเข้าเกมได้ต่อเซิร์ฟได้ connect ได้เล่นเน็ตได้พอแล้ว แต่อยากได้กราฟิกกับประสิทธิภาพพลังเครื่องแบบเหลือๆอาจจะขายดีด้วยซ้ำไปในเมืองไทยตัวนี้นะฮะ ส่วนรุ่น พี ห้าสิบ Series ที่เป็น ห้าจี Qualcomm ก็ต้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Qualcomm Huawei ส่วนรุ่น พี ห้าสิบ Series นะครับที่เป็น ห้าจี Huawei ก็ต้องใช้ชิปของ Kirin ซึ่งก็น่าจะมีคำถามที่น่าสนใจอีกว่าน่าติดตามดูว่าชิป Kirin เนี่ยจะไปผลิตที่ไหนอ่ะ เพราะว่า ไม่มีบริษัทในสหรัฐอเมริกาอย่างอย่างอ่า Qualcomm ก็ผลิตให้ไม่ได้ อ่ะโรงงานผลิตชิปอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ก็ผลิตชิปให้ Huawei ไม่ได้ เพราะสหรัฐก็จ้องอยู่อ่ะ ที เอส เอ็ม ซี คุณอยู่ไต้หวันก็จริงแต่ถ้าคุณขายชิปเซ็ตให้ Huawei เราแบนคุณทันทีคุณไม่มีสิทธิ์จะมาขายของในอเมริกาคุณโดนหลายอย่างเลยนะแล้ว <laughs> เดือดร้อนเยอะเลยนะ ที เอส เอ็ม ซี นี่โดนไม่ได้นะโดนยัน Apple อ่ะ <laughs> iPhone เดือดร้อนอ่ะนะหลายเจ้าอ่ะนะฮะ Nvidia ก็ไม่รอดอ่ะ <laughs> เพราะ Nvidia ก็ผลิตที่การ์ดจอยิ่งการ์ดจอยิ่งหายากอยู่แล้วก็ยิ่งแพงๆอยู่นะครับ ที เอส เอ็ม ซี ก็เลยไม่กล้าขยับเลยไม่กล้าที่จะขายของให้ Huawei เสร็จแล้วก็ต้องไปยอมตั้งโรงงานในสหรัฐอเมริกาแหมย้ายฐานการผลิตยอมไปจ้างฝรั่งไอ้อ้วนๆแดกมันฝรั่งนั่งทีวีแล้วก็ขี้เกียจอ่ะยอมไปจ้างพวกฝรั่งขี้เกียจขี้เกียจเหล่านั้นทำงานอ่ะคิดดู นะฮะเพื่อที่จะเอาใจมันอ่ะ นะฮะ ก็เลยน่าคิดว่า แล้ว ซี พี ยู Kirin เนี่ยจะให้ใครผลิต บางคนบอกอุ้ยในจีนก็มีในจีนมีครับในจีนมีโรงงานที่ผลิตชิปเซตได้แต่เทคโนโลยีชิปเซตเนี่ยยังลงมาไม่ถึง สิบสี่ นาโนเมตรเลย สิบ นาโนเมตรก็ยังไม่มีส่วนใหญ่จะอยู่ ยี่สิบ กว่าๆนาโนเมตรหมดเลยนะครับก็น่าคิดว่าแล้วเขาจะทำชิป ห้าจี ยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามดูต่อไปนะครับงานนี้จึงน่าสนใจนะครับส่วนเรื่องของ Harmony โอ เอส นะครับเปิดมาเป็นยังไงกระแสตอบรับดีแค่ไหนแล้วเปิดตัว พี ห้าสิบ ด้วยเลยไหมเดี๋ยวมีข่าวหนึ่งตามหลังมาครับผม
ล้ำหน้าโชว์